เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางอุบลพรรณ วานมนตรี ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านหนองยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านหนองยาง ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า หมู่ หก อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในวันนี้ดิฉันจะนำเสนอ สภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปัญหาที่ดิฉันพบก็คือ นักเรียนมีคำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษน้อย ไม่สามารถจดจำคำศัพท์และออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง รวมถึงการบอกความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ ซึ่งปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาหลักในการพัฒนาความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษของนักเรียน เพราะเมื่อนักเรียนมีวงคำศัพท์น้อย ทำให้ไม่เพียงพอต่อการสร้างโครงสร้างประโยคทางภาษาของนักเรียน และนักเรียนจะไม่สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาทักษะทั้งสี่ด้านได้ ได้แก่ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน แล้วก็ทักษะการเขียนค่ะ จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงคิดหาวิธีในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับการสอนแบบ สอง ดับเบิลยู สาม พี และดิฉันเลือกหน่วยการเรียนรู้ Occupation เรื่อง What do you do มีกระบวนการดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้น Warm Up หรือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูทักทายนักเรียนและให้นักเรียน clap your hand one time two time three time เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีและสร้างความเป็นกันเอง กระตุ้นให้นักเรียนมีความมั่นใจ จากนั้นทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ตามที่ได้เรียนมา โดยให้เล่นเกม แบ่งกลุ่มสลับกันนับ one two one two ใครที่นับ one ให้อยู่กลุ่มหนึ่ง นับ two อยู่กลุ่มที่สอง ให้ออกมาเข้าแถวหน้าชั้นเรียนค่ะ จากนั้นครูจะเปิดคำศัพท์อาชีพบนจอ PowerPoint ขึ้น เมื่อครูให้สัญญาณ นักเรียนจะแย่งกันกดกระดิ่ง ตัวแทนกลุ่มไหนกดได้ก่อนก็จะตอบคำศัพท์ ถ้าตอบถูกรับไปหนึ่งคะแนนค่ะ จนครบทุกคำ กลุ่มไหนได้คะแนนเยอะสุดจะเป็นผู้ชนะค่ะ และจากนั้นจะทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ ขั้นที่สอง ขั้น Presentation ครูสอนประโยค What do you do? What does he do? และประโยคคำตอบนะคะ แล้วก็จะสอนประโยค อาชีพอื่นๆ จากนั้นครูพานักเรียนอ่านออกเสียงประโยคอีกครั้งพร้อมกัน ทดสอบความเข้าใจของนักเรียนโดยจะเปิดภาพอาชีพบนจอ PowerPoint ขึ้น แล้วถามนักเรียนด้วยประโยคต่างๆ ตามที่ได้เรียนมา แล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบ ขั้นที่ สาม ขั้น practice นักเรียนทำใบงาน What is my job ครูจะติดรูปภาพอาชีพต่างๆ บนกระดาน และจะแจกบัตรคำศัพท์อาชีพต่างๆ ให้กับนักเรียนคนละหนึ่งคำ โดยให้นักเรียนสุ่มหยิบบัตรคำศัพท์เอง จากนั้นให้นำคำศัพท์ไปติดให้ตรงกับรูปภาพอาชีพให้ถูกต้อง แล้วให้นักเรียนทำลงในใบงาน What is my job ทำเสร็จครูและนักเรียนเฉลยร่วมกันหน้ากระดานค่ะ ขั้นที่ สี่ ขั้น Production ครูแจกใบงาน Interview Your Friends ให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ นักเรียนจับสลากอาชีพคนละหนึ่งอาชีพ จากนั้นให้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆในห้องเรียนด้วยประโยค What do you do? นักเรียนก็ตอบด้วยประโยค I am a ตามด้วยอาชีพที่จับสลากได้ในตอนแรกนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วให้เขียนลงในใบงาน Interview Your Friends จนครบทุกคนในห้องเรียน จากนั้นครูจะให้จับคู่ออกมาสนทนาหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ ห้า ขั้น wrap up ขั้นสรุปนะคะ จะเป็นการสรุปผลการทำกิจกรรมร่วมกันของครูและนักเรียน จะร่วมกันทบทวนคำศัพท์โดยให้นักเรียนเล่นเกม ใบ้คำ ส่งตัวแทนออกมาใบ้คำศัพท์อาชีพหน้าชั้นเรียน แล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ข้างในตอบว่าอาชีพที่เพื่อนใบ้นั้นคืออาชีพอะไร แล้วครูก็จะถามคำศัพท์อาชีพ ทบทวนประโยค What do you do? What does he do? นะคะ ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป แล้วก็ให้กลับไปทบทวนคำศัพท์ที่บ้านด้วยนะคะ จากการจัดกิจกรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม ครูก็สังเกตว่านักเรียนจดจำคำศัพท์และสามารถออกเสียงคำศัพท์ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถถามตอบเกี่ยวกับอาชีพต่างๆได้ นักเรียนมีความใส่ใจ ให้ความร่วมมือ และสนุกกับกิจกรรมที่ได้เรียนรู้เป็นอย่างมาก จากผลลัพธ์การเรียนรู้นักเรียนผ่านเกณฑ์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกคน ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละร้อยค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น รวมถึงมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นตามลำดับ และสุดท้ายนี้ดิฉันก็อยากให้นักเรียนชอบวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น คิดว่าการพูดภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สำหรับดิฉันนางอุบลพันธ์วานมนตรี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ